คนลาวเดือดขั้นสุดเลยฮะหลังจากที่กัมพูชาเนี่ยดันไปยิงจรวดครับใส่ในพื้นที่ประเทศลาวท่านผู้ชมครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาครับได้มีการยิงจรวดชุดเก่าชุดเดิมเลยแล้วก็ยิงแบบมั่วๆนะครับปรากฏว่าการยิงมั่วครั้งนี้กระสุนฮะดันไปตกที่ฝั่งประเทศลาวทำให้บ้านเรือนประชาชนครับเกิดความเสียหายอย่างหนักนอกจากนี้นะครับมีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วกับทางฝั่งลาวนะครับและพบว่ากระสุนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นกระสุนจากฝั่งไทยแน่นอนแต่เป็นกระสุนจากฝั่งประเทศกัมพูชาสิ่งนี้นะครับออกเป็นประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรจากฝั่งประเทศลาวด้วยรวมถึงก็มีการออกข่าวออกสื่อครับในฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยจากการที่เขมรนะครับได้มีการยิงจรวดไปตกที่ฝั่งประเทศลาวก็ปรากฏว่ามีคนลาวจำนวนมากเลยนะครับโกรธแล้วก็เดือดดาลเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมากและได้มาคอมเมนต์ไว้ในพื้นที่โซเชียลไว้มากมายเลยนะครับบางคนก็บอกว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่ไทยกับลาวต้องจับมือกันบางคนก็บอกนะครับว่าฉันได้ไปอ่านประกาศของสปป.ลาวมานะและพบว่าลาวเนี่ยได้ประกาศไว้เมื่อเวลาประมาณ 9:40 น.โดยบอกว่ากัมพูชาเนี่ยได้มีการยิงจรวดและกระสุนเหล่านี้เนี่ยไปตกที่บริเวณประเทศลาวจำนวน10ลูกส่งผลให้บริเวณสถานที่ต่างๆของลาวนั้นเกิดความเสียหายฉันรู้สึกไม่โอเคกับสิ่งนี้เป็นอย่างมากเลยคนลาวคนต่อมาก็บอกนะครับว่าดูสิกัมพูชายิงกระสุนมั่วแบบนี้เนี่ยและกัมพูชาจะรับผิดชอบกับประเทศลาวยังไงบางคนก็ไปโวยวายนะครับบอกว่าเนี่ยคุณรู้ไหมชาวโลกในอดีตเนี่ยนะกัมพูชาเนี่ยก็เคยมีปัญหากับลาวเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงปี 2016 กัมพูชาก็เคยอยากได้ดินแดนของลาวเหมือนกันแต่พวกเราก็ไม่ยอมไงสุดท้ายก็ไปมีปัญหากับประเทศไทยแล้วก็เวียดนามบางคนก็บอกนะครับว่าดูจากลักษณะวิถีกระสุนแล้วเนี่ยก็รู้แหละว่ามาจากฝั่งไหนและส่วนใหญ่ก็บอกนะครับว่าทหารไทยเนี่ยพวกเขาเป็นมืออาชีพเขาไม่ยิงอะไรเข้ามามั่วซั่วแบบนั้นหรอกฉันคิดว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์และต้องการที่จะโยนความผิดเหล่านี้ให้กับประเทศไทยหรือเปล่ารวมถึงก็มีข้อความส่วนใหญ่นะครับทั้งจากชาวไทยและก็ชาวลาวนะครับได้ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันบางคนก็บอกนะครับว่าไทยรักลาวคนลาวบางคนก็บอกว่าลาวเองก็รักไทยเหมือนกันพวกเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันก่อนนี้แหละฮะท่านผู้ชม